สวัสดีค่ะ สวัสดีกันบ่ายวันพุธนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านชื่นสุขนะคะ หมู่บ้านชื่นสุขก็หลังนี้เป็นบ้าน 60 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เรามาอยู่บ้านหลังนี้ เนื่องจากบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่พร้อมโอนนะคะ แล้วก็พร้อมโอนพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ พร้อมแล้วนะคะ เหลือแค่ขนเฟอร์นิเจอร์เข้าอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเข้าได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้แล้วก็ที่สำคัญคือหลังนี้เรายื่นกู้ธนาคารให้ฟรีด้วยนะคะ ก็ใครสนใจบ้านเอาไว้อยู่เองหรือเอาไว้ปล่อยเช่าก็ติดต่อเรามาได้นะคะ หลังนี้อยู่สำนักท้อนบ้านฉางค่ะ ก็วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของธุรกิจบ้านเช่าดีหรือไม่นะคะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะแบบว่า อาจจะใหม่สำหรับเรื่องนี้หรือหลายท่านอาจจะเคยทำอยู่แล้ว อาจจะเจอปัญหาหรือหลายท่านอาจจะกำลังทำอยู่ปัจจุบันแล้วกิจการดีดีวันดีคืนแบบนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายเนาะซึ่งวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้เนื่องจากว่าในพื้นที่บ้านฉางค่ะเป็นพื้นที่ที่เรามองว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการที่จะทำบ้านเช่าทำห้องเช่านะคะ เพราะว่าเหตุผลต่างๆ ที่เรากำลังจะบอกหลังจากนี้ค่ะ จะเป็นเหตุผลที่มันสนับสนุนให้หลายๆคนนะคะ มองธุรกิจ ในเรื่องของบ้านเช่าอาจจะเป็นธุรกิจที่สามารถทำเงินให้เราเป็นรายได้แหล่งที่ 2 แหล่งที่ 3 ได้นะคะ ซึ่งหลายๆท่านสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลยก็สามารถทำได้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ารายละเอียดของธุรกิจบ้านเช่าเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องมันดีอย่างไรนะคะ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเราก็ต้องพูดไปถึงก่อนว่า ทำไมในพื้นที่บ้านฉางเราถึงได้เหมาะสำหรับการทำบ้านเช่านะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยบ้านฉางเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นโซนไข่แดงแล้วกันเนาะโซนไข่แดงในที่นี้ก็คือว่า ถูกขนาบด้วย สนามบินอุตภเปา นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดทะเลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆในพื้นที่บ้านฉางเกิดขึ้นอีกไม่ว่าจะเป็น รถไฟความเร็วสูงที่จะมาใกล้พื้นที่บริเวณนี้มากขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้พื้นที่บ้านฉางแน่นอนนะคะ มันจะเป็นที่อยู่อาศัยเกือบทั้งหมดเนาะเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับคนที่มาทำงานนิคมบ้าง คนที่มาท่องเที่ยวที่ทะเลบ้าง หรือผู้คนที่มาติดต่อที่สนามบินอุตภเปาบ้างอย่างเงี้ยค่ะโซนนี้ก็เลยเป็นโซนที่อยู่อาศัยนะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้หรืออนาคตอีกสักปีไม่เกินปี 70 นะคะ มันก็จะถูกแบบหนาแน่นไปด้วยที่อยู่อาศัยอยู่แล้ว ทั้งหอพักรีสอร์ทคอนโดอพาร์ตเมนต์ต่างๆ ก็จะมีมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นตึกสูงนะคะ เพราะว่าในเขตบ้านฉางเนี่ยมันจะถูกจำกัดด้วย กฎหมายเพราะว่าเขาใกล้สนามบินอุตภเปาใช่ไหมคะทำให้ทำตึกสูงเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องความสูงดังนั้นตึกสูงมากๆเนี่ยอาจจะทำไม่ได้แต่สูงที่ไม่เกิน25เมตรเนี่ยโอเคยังพอทำได้นะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ พื้นที่บ้านฉางที่ทำไมถึงจะเหมาะสำหรับการทำบ้านเช่าหรือทำหอพักนะคะเพราะอย่างที่บอกไปเลยค่ะว่ามันใกล้กับแหล่งเศรษฐกิจแหล่งผู้คนที่จะเข้ามาติดต่อเยอะแยะมากมายนะคะทำให้แบบมันก็จะอย่างน้อยที่สุดอะค่ะคนที่เข้ามาติดต่อก็จะมีทั้งรายวัน รายเดือนรายปีแบบนี้ค่ะที่มาอยู่ถาวรบ้างมาอยู่รายปีบ้างแบบนี้ค่ะทำให้พื้นที่บ้านฉางค่ะก็จะเหมาะสำหรับการที่จะทำบ้านเช่าเนาะอันนี้ข้อแรกเลยว่าทำไมถึงแนะนำให้ทำธุรกิจเรื่องบ้านเช่าเนาะข้อที่2ก็คืออย่างปีนี้ทุกคนก็เห็นข่าวอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ราคาบ้านจะมากขึ้นจะแพงขึ้น 5-10% ซึ่งราคาบ้านที่แพงขึ้นน่ะมันก็เป็นผลพวงจากเศรษฐกิจอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ไม่ได้หมายความว่า บ้านแพงขึ้นแล้วเราจะซื้อไม่ได้เนาะเพราะยังคงมีกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่สามารถที่จะซื้อบ้านหลังที่2หลังที่3ได้ ซึ่ง กลุ่มลูกค้าเหล่านี้ค่ะ เวลาที่เขาจะซื้อบ้านหลังที่2หลังที่3แน่นอนเขาไม่จำเป็นต้องใช้เงินส่วนตัวก็ได้เขาสามารถยื่นกู้ได้พอยื่นกู้ได้อะค่ะตรงนี้แหละค่ะทำให้เราไม่ต้องใช้เงินตัวเองเราก็สามารถใช้เครดิตตัวเราเองค่ะไปยื่นกู้ที่แบงก์แล้ว เอาบ้านหลังนั้นมาปล่อยเช่าเนี่ยหลายคนที่ไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่องการปล่อยบ้านเช่าเพราะมองแค่ว่า ค่าเช่าจะต้องเพียงพอกับค่าที่จะไปผ่อนธนาคารสมมุติว่าเราไปทำเครดิตกับธนาคารเนี่ยเราบอกว่าธนาคารเนี่ยคิดเราเดือนละ 10,000 ใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องมาหาคนเช่าที่ 10,000 เหมือนกันเพื่อเราจะได้ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างอะไรต่างๆให้กับธนาคารถูกไหมคะจริงๆคิดแบบนี้ก็ถูกนะคะถ้าเราสามารถหาได้แบบนั้นมันก็จะดีแต่ หากเราหาไม่ได้ให้เราคิดซะว่าส่วนที่เป็นค่าเช่าอย่างน้อยก็จะเป็นส่วน ผ่อนปลนในเรื่องดอกเบี้ยที่เราต้องไปจ่ายธนาคารแบบนี้ค่ะก็จะทำให้หากเรามีส่วนเหลือมากขึ้นเราก็จะได้ไปโปะเงินต้นนะคะนี่คือเป็นกำไรที่เราจะได้ อยากให้เรามองมุมต่างอีกแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังจะมองหาธุรกิจแบบที่2ในการปล่อยบ้านเช่านะคะคืออย่ามองแค่ว่าเราต้องไปจ่ายธนาคาร10,000แล้วเราจะหาค่าเช่า10,000ได้อย่างไรคือถ้าคิดแบบนั้นเราจะไม่ได้เริ่มต้นเลย แต่ให้คิดแค่ว่า อย่างน้อยค่าเช่าเป็นค่าดอกเบี้ยธนาคารก็ยังดีนะคะเราจะได้สามารถที่จะผ่อน จ่ายธนาคารได้มากขึ้นโปะได้เร็วมากขึ้นประมาณนี้ค่ะนี่คือข้อคิดนะคะในการที่จะทำธุรกิจนี้ได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้เป็นแบบที่2หลังที่2หลังที่3ประมาณนี้ค่ะซึ่งหลักการนี้นะคะเรามองว่า หลายๆท่านเนี่ยอาจจะคิดเยอะตรงที่เอ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้กำไรจากตรงไหนใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าเราได้ค่าเช่าไม่เพียงพอที่เราจะไปจ่ายแบงก์กำไรเราจะได้จากตรงไหนทุกคนอาจจะมองที่ตรงนั้นแต่อย่าลืมนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้เครดิตจากธนาคารมา แล้วเรามากู้ซื้อบ้านแล้วเราจ่ายกับธนาคารเป็นลูกค้าชั้นดี จ่ายตลอดเวลาจ่ายทุกๆเดือนเครดิตที่เรามีกับธนาคารมันก็จะดีมากขึ้นพอดีมากขึ้นปุ๊บอะเวลาที่เราจะไปหาหลังที่3หลังที่4อะค่ะมันก็จะง่ายมากขึ้นถูกไหมคะนี่คือกำไรที่เราจะได้และมากไปกว่านั้นเลยสมมุติว่าเราจ่ายไประยะหนึ่งแล้วเกิดทำเลตรงนั้นมันดีเราสามารถขายบ้านแล้วเราก็จะได้เงินทุนกลับคืนมาแม้ว่ากำไรมันอาจจะไม่ได้เป็นแสนหรือว่า 20-30% แต่อย่าลืมนะคะว่าเราไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารแต่สิ่งที่เราได้จากธนาคารคือเครดิตที่ได้นี่คือเป็นกำไรที่เราจะต้องสะสมในระยะเวลา เราใช้ระยะเวลาในการสะสมอะค่ะเพื่อจะได้กำไรในส่วนนั้นออกมานะคะนี่คือหลักการในการที่เราจะมาทำบ้านปล่อยเช่านะคะ แบบที่3ที่เราแบบอยากให้ทุกคนทำบ้านเช่าก็คือว่า บ้านเช่าเนี่ยทุกคนอาจจะมองแค่เป็นเรื่องของเช่ารายเดือนถูกไหมคะแน่นอนนะคะเช่ารายเดือนมันง่ายเราเก็บทุกเดือนแต่ อย่างในพื้นที่บ้านฉางหรือในบ้านใครที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะ ลองมองบ้านให้มันเป็น ปล่อยเช่าเป็นรายวันดูดีไหมคะโดยการอาจจะเพิ่มสระว่ายน้ำขึ้นมาหรือเพิ่มเครื่องเล่นเพิ่มอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เข้าไปให้ครบให้พร้อมมากขึ้นนะคะแล้วปล่อยเช่าเป็นรายวันการปล่อยเช่าเป็นรายวันอาจจะทำให้เราได้รายได้ที่มากขึ้นอาจจะ5เท่า10เท่าต่อเดือนเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าสมมุติเราให้เช่ารายเดือนอยู่ที่ 10,000 ใช่ไหมคะ แต่เราไปเช่ารายวันเนี่ยอาจจะตกวันละ 1,500 หรือวันละ 3,000 แบบนี้ค่ะ แน่นอนนะคะถ้าในพื้นที่ที่เป็นเขตที่เป็นเขตท่องเที่ยวอาจจะหาได้นะคะเพราะว่าลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดมาเที่ยวแล้วอยากได้บ้านเป็นหลังเพื่อจะอยู่มีความเป็นส่วนตัวมีห้องหับแยก ลูกแยกอะไรแบบนี้ค่ะแล้วมีพื้นที่ครัวให้ทำกับข้าวได้มีพื้นที่ให้นั่งทานข้าวได้แบบนี้ค่ะปัจจุบันนะคะ แนวโน้มในการพัก ในท่องเที่ยวต่างๆมันจะเป็นแบบนี้แล้วนะคะอย่างเช่นในบ้านฉางอะค่ะ เริ่มมีบ้านที่เป็นบ้านพักรายวันที่เป็นพูลวิลล่าเกิดขึ้นแล้วนะคะซึ่งแน่นอนถ้าใครลองไปลองถามดูจะเห็นว่ารายได้ของเขาเนี่ยสมมติ1เดือนมี30วันเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมี10หรือ12วันที่เขาได้ลูกค้านะคะหรือถ้าน้อยที่สุดจริงๆก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ถูกไหมคะเสาร์อาทิตย์ก็ตีที่ประมาณ8วันสมมติ8วันเนี่ยวันหนึ่งก็ 4,000 5,000 ถูกไหมคะเดือนหนึ่งเท่าไหร่แล้วถูกไหมถ้าเราเทียบกับรายเดือนที่เราได้เห็นไหมคะรายได้ที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะเป็นกอบเป็นกำจากการที่เราปล่อยเช่าแต่เราก็ต้องรู้หลักในการที่เราจะปรับบ้านของเราให้เป็นบ้านเช่า ถึงจะสามารถทำได้เนาะแต่ว่าโอเคค่ะในเขตพื้นที่ที่แบบชุมชนหนาแน่นหรือว่าที่อยู่อาศัยมันเริ่มแพงขึ้นนะคะการทำบ้านเช่าก็เป็นอีกช้อยหนึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะสร้างธุรกิจที่2ที่3ให้กับเราได้นะคะโดยเฉพาะคนไหนที่เป็นพนักงานประจำค่ะที่สามารถใช้เครดิตตัวเองในการสร้างซื้อบ้านได้นะคะก็อยากจะแนะนำให้ลองทำในเรื่องของบ้านเช่าด้วยนะคะเพราะว่า ข้อดีข้อที่ 4 ของบ้านเช่าก็คือเราได้เป็นเงินสดกลับมาทุกๆเดือนถูกไหมคะถ้าเราเช่ารายเดือนเราก็ได้เงินสดเป็นรายเดือนถ้าเราเช่ารายวันเราก็ได้เงินสดมาเป็นรายวันเพราะว่าลูกค้าที่มาเช่ากับเราเนี่ยเราก็ต้องรับเป็นเงินสดอยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้เป็นได้เงินมาทุกวันมันก็จะเป็นผลดีสำหรับเราใช่ไหมคะนี่คือเรื่องของธุรกิจบ้านเช่าเนาะแต่โอเคค่ะเราพูดถึงแต่เรื่องข้อดีเราพูดถึงแต่สิ่งดีๆเราไม่พูดถึงข้อเสียเลยก็เป็นไปไม่ได้เนาะแต่ข้อเสียก็ยังมีเหมือนกันค่ะว่าการที่เราจะเลือกทำเลเนี่ยมันก็ต้องเลือกทำเลที่เราสามารถจะอย่างเช่นถ้าเราอยากเลือกทำเลที่สามารถปล่อยเช่ารายวันได้เราก็ต้องไปเลือกทำเลที่อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหรือใกล้สถานที่ที่จะมีผู้คนเข้ามาติดต่อมาทำงานหรือมาท่องเที่ยวหรือว่า มาอยู่อาศัยชั่วคราวแบบนี้ค่ะเราก็จะสามารถทำได้เหมือนพื้นที่บ้านฉางนะคะจริงๆสามารถทำได้เลยนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่า แม้ว่าเราไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบคนจะต้องมาเฮ้ยคนจะต้องมาอาทิตย์นึงเยอะแยะมากมาย มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นเนาะแต่อย่าลืมนะคะว่าคนที่มาท่องเที่ยวปัจจุบันนะคะเรากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ว่าเขาจะมาตอนไหนมากี่คนมาเมื่อไหร่มาด้วยวัตถุประสงค์อะไรเพราะส่วนหนึ่งอาจจะมา เยี่ยมญาติอาจจะมาเยี่ยมครอบครัวที่อยู่ที่นี่แต่โอเคครอบครัวอาจจะมีที่พักได้ไม่เพียงพอเขาก็ต้องมาหาบ้านเช่าที่สามารถเป็น ทำครัวได้ทำอาหารการกินภายในหมู่ญาติได้แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นแนวโน้มของพื้นที่บ้านฉางที่จะสามารถทำ บ้านเช่าที่เป็นรายวันได้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าคนที่มา ติดต่อใน นิคมอุตสาหกรรมแบบนี้ค่ะซึ่งก็จะมีเหมือนกันนะคะว่าบางอาจจะเป็นเซลล์บ้างเป็นผู้บริหารบ้างแบบนี้ค่ะที่มาติดต่องานมาทำมาประชุมมาแบบนี้ อาจจะแบบไม่อยากจะไปอยู่โรงแรมแล้วเพราะโรงแรมก็โอเคโรงแรมก็ดีนะคะเพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวเท่าไปอยู่ในห้องแต่ห้องสี่เหลี่ยมอาจจะดูอึดอัดไหมถ้าเขาได้บ้านปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ในการนั่งพักผ่อนเข้าไปห้องเดินเล่นแบบนี้ค่ะก็จะดีสำหรับเขามากกว่านี่คือเป็นมุมมองในการที่เราจะทำธุรกิจเรื่องบ้านเช่านะคะก็นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เรานำมาพูดคุยกันวันนี้นะคะก็หวังว่า สี่ประเด็นที่เราเอามาคุยค่ะก็จะทำให้หลายๆท่านที่กำลังจะมองธุรกิจอันนี้หรือยังไม่เคยมองธุรกิจอันนี้ก็อยากให้หันมาสนใจดูนะคะเพราะว่า บ้านฉางในพื้นที่บ้านฉางค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ใหม่ ใหม่ในที่นี้ก็คือยังพอมีโอกาสที่เราจะทำได้เพราะหลายๆคนที่เข้ามาทำงานที่นิคมหลายๆคนที่เริ่มเข้ามาทำงานที่สนามบินอุตภเปาอะค่ะแน่นอนแหละถ้าเขาซื้อบ้านเองไม่ได้ ช้อยที่2เขาก็ต้องหาบ้านเช่าหาอพาร์ตเมนต์หาห้องพักแบบนี้ค่ะถ้าห้องพักก็อาจจะดูอึดอัดเนาะแต่ถ้าเป็นบ้านเช่าค่ะก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยก็ดูแบบมีความเป็นส่วนตัวมีที่จอดรถเป็นส่วนตัวมีที่ทำครัวเป็นส่วนตัวมีห้องนอนที่แบบ เป็นส่วนตัวได้มากขึ้นมีพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นแบบนี้ค่ะก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้านะคะซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าปัจจุบันนะคะห้องพักในเขตบ้านฉางเนี่ย แม้ว่าเราจะเห็นว่ามีเยอะ แต่ลูกค้าที่เข้ามาติดต่อก็มีเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ากลุ่มลูกค้าก็จะมีหลากหลายเนาะทั้งคนที่ทำงาน เงินเดือนประมาณอาจจะต่ำกว่า 30,000 แบบนี้ค่ะหรือ 30,000 ถึง 70,000 หรือ 70,000 ขึ้นไปแบบนี้ค่ะทุกคน ลูกค้าแต่ละกลุ่มต่างก็ต้องการความ เขาเรียกแหละต้องการบ้านเช่าเพราะว่าบางคนเขาไม่อยากจะซื้อพอซื้อไปก็เหมือนเป็นสินทรัพย์ที่ต้อง มีการดูแลมีภาระผูกพันระยะยาวแบบนี้ค่ะคนสมัยนี้ส่วนใหญ่จะเริ่ม มีความคิดแบบใหม่แล้วคือไม่อยากมีภาระผูกพันระยะยาวไม่อยากจะต้องเป็นหนี้แบงก์15 ปี 20 ปีแบบนี้ค่ะอยากจะแบบว่าอยู่สบายๆถึงอยู่5 ปีก็โอเคจะย้ายไปตอนไหนก็ย้ายได้เลยแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจบ้านเช่าเนาะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังเล็งธุรกิจที่2ที่3อยู่หรือว่ากำลังจะมองเป็นธุรกิจหลักก็ลองดูค่ะลองเริ่มหลังแรกให้ได้ก่อนนะคะแล้วหลังที่2หลังที่3ก็จะตามมาค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านรายวันได้ด้วยหรือว่าจะทำบ้านรายเดือนก็ได้นะคะเพราะว่า เนื้อที่ของเขานี่ก็คือ60ตารางวา มี2ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำนะคะมีพื้นที่ทำครัวมีพื้นที่จอดรถสามารถจอดรถ ในบ้านได้1คันหรือว่าจะทำเพิ่มเติมอีก1คันได้แล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างสามารถทำสระว่ายน้ำขนาดเล็กได้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่มีไอเดียในการที่จะปล่อยบ้านหลังนี้เป็นพูลวิลล่าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะลองเข้ามาดูนะคะอยากให้ทุกคนได้เห็นบ้านหลังนี้ว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเลือกเองแล้วก็เลือกช่างเองทำควบคุมการก่อสร้างเองทั้งหมดทุกขั้นตอนค่ะดึงคุ้มค่าตั้งแต่ตอนซื้อเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็นี่แหละค่ะหลังนี้60ตารางวา2ห้องนอน2ห้องน้ำราคาอยู่ที่2.4 ล้านนะคะเป็นบ้านพร้อมโอนเลยนะคะไม่ติดภาระอะไรเลยแล้วก็เรายื่นกู้ให้ฟรีด้วยค่ะสมมุติว่า เรายื่นกู้ไปที่2.4 ล้านเนี่ยสำหรับเครดิตลูกค้ารายไหนที่มีเงินเดือนที่เยอะหน่อยนะคะอาจจะกู้ได้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าทำเลบริเวณนี้ค่ะตรงนี้อยู่สำนักท้อน บ้านฉางค่ะก็จะใกล้กับถนนที่เป็นถนนเชื่อมระหว่างเส้น3376ไปเส้น332เนาะซึ่งเส้นตรงนี้ค่ะก็ถ้าเกิดจะไปสนามบินอุตภเปาค่ะก็ไม่ถึง15นาทีก็ถึงแล้วนะคะสามารถรองรับผู้คนที่ทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดก็ได้หรือว่าที่สนามบินอุตภเปาก็ได้นะคะเพราะว่าตรงนี้นอกจากว่าจะใกล้สนามบินแล้วก็ยังใกล้ทางขึ้นทางด่วนจุดจ่ายเงินทางด่วนกรุงเทพมาบตาพุดกรุงเทพบ้านฉางอะค่ะก็ง่ายสะดวกด้วยค่ะแหล่งอาหารการกินก็ปากหน้าปากซอยก็มีตลาดยายนุมีร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นร้านซีเจ สามารถที่จะออกไปซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ถือว่าเป็นทำเลที่สะดวกมากแล้วก็เงียบสงบมากเห็นไหมคะ ตลอดเวลาที่เรานั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้ยังไม่มีเสียงอย่างอื่นเลยนะคะ ดังนั้นก็ท่านไหนที่สนใจบ้านขนาดเป็นบ้านเดี่ยว 60 ตารางวา ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ ก่อนจากไปวันนี้เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆบ้านอีกทีนึงนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหน้าบ้านนะคะ ก็สำหรับเป็นที่จอดรถเนาะ จะเป็นแบบนี้นี่ จริงๆ เดี๋ยวเราจะติด โซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพื้นที่จอดรถเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระต่างหน้าต่างของห้องนอนห้องแรกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะขึ้นไปโซนแรกคือโซนที่เป็นห้องโถงเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นี่ ติดไฟเรียบร้อย แล้วก็นี่ห้องนอนนะคะ มี2ห้องนอน จะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่มีหน้าต่างสามารถจะมองไปที่ที่จอดรถได้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ ไฟเปิดไฟสว่างแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นห้องแรกเนาะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนหลักอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ขอโทษทีค่ะ ปึ๊บ ล็อกเปิดไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร นี่ค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ นะคะ แล้วก็ จะมีห้องน้ำนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ โซนห้องครัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องน้ำรวมนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่คือห้องน้ำ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ที่แยกไว้ให้ แล้วก็จะมีประตูเปิดออกสู่ด้านนอกแบบนี้นะคะ นี่เป็นพื้นที่ข้างบ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นบ้านหลังนี้ที่ สะดวกมากค่ะ แล้วก็พร้อมจริงๆนะคะ นี่เป็นส่วนห้องโถงนะคะ ซึ่ง สวยงามนะคะ มี ไล่ระดับตรงนี้ให้นะคะ ก็หลังนี้2.4 ล้านนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ สนใจบ้านเดี่ยวหลังนี้ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ พร้อมโอนเลยค่ะบ้านหลังนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ